อยากรู้วิธีลบคราบสีแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ กันไหมครับ วันนี้เฮียมีเคล็ดลับดีๆมาบอกไปดูกัน หรือถ้าไม่อยากยุ่งยากเสียเวลา เลือกใช้น้ำยาจระเข้ขจัดคราบสีเป็นตัวช่วยดีๆที่ทำให้ผนังบ้านของคุณกลับมาสวยอีกครั้ง การใช้งานนั้นไม่ยากเลย เทน้ำยาลงโดยตรงที่คราบสี รอ สามถึงสี่ นาทีนะครับ หลังจากนั้นขัดด้วยฟองน้ำได้เลย ขัดขัดถูถูไปนะครับ ล้างออกด้วยน้ำสะอาด แค่นี้เอง พื้นหรือผนังบ้านก็สวยเหมือนเดิม ตัวน้ำยามีความหนืด สามารถใช้ได้ทั้งพื้นและผนังก็ได้นะแค่นี้ผนังบ้านเราก็กลับมาสวยเหมือนเดิม อยากรู้เทคนิคอะไร คอมเมนต์บอกเฮียได้นะครับ บ๊ายบาย